พร้อมไหมทุกคน
อ้าวใครจะถามอะไรบ้าง
แตงคะวันนี้มาร่วมส่งโมครั้งสุดท้ายค่ะ
ครับผม
บอกอะไรกับ เพื่อนเราคนนี้บ้างคะ
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตายนะครับผมสิ่งเดียวที่เรามารู้สึกมาส่งน้องโมเนี้ยก็เป็นเส้นทางที่วันหนึ่งเราก็ต้องไปเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะเจอกันวันนั้นนะวันนี้แค่ไปรอเราก่อนก้าวไป1ก้าวก้าวไปก่อนเรา1ก้าว สิ่งที่เรารู้สึกเสียใจมากๆเลยนะก็คือมันยังไม่ใช่เวลาอันควรของน้องเขานะครับน้องเขาจากไปในเวลาที่แบบกระทันหันและอายุยังน้อย เราก็ได้แต่รู้สึกเสียใจที่เขายังไม่ทันได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขตลอดเวลาที่เขาเคยอยู่ กับพวกเรามาเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นเขามีความสุขแบบยาวๆสักทีและเขาก็มาด่วนจากไปอีกนะครับผมยังไงวันนี้เรามาร่วมส่งเขาไปแล้วเนี่ย ก็ ที่เหลือก็อยู่ที่พวกเราแล้วล่ะใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับก็ต้อง move on แล้วก็อยากจะให้ ทุกคนก็ให้ความเป็นธรรมกับน้องด้วยนะครับในเรื่องของความเป็นจริงในเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ ช่วยกันรักษาชื่อเสียง รักษาภาพพจน์อันดีของน้องเอาไว้นะครับความน่ารักของน้องภาพที่ดีของน้องนะครับผมแล้วก็ เรื่องอะไรที่มันควรจะต้องสรุปก็สรุปด้วยความเป็นจริงด้วยความเป็นธรรมครับผม
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันนี้เชื่อว่าแตงก็คงทราบแล้วเราตรงนี้ความรู้สึกของเราคือ
ครับผม
มันเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องโพสต์ Facebook เรื่องอะไรต่างๆอะค่ะแตง
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องที่เพิ่งเรื่องโซเชียลที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับที่มีมือมืดใช่ไหมมือดีอะไรพวกนี้คือ เจตนาของเขาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือมันไม่ได้มีผลอะไรกับรูปของคดีอยู่แล้วเนาะน่าจะเป็นการผ่านกระแสอะไรอย่างเงี้ยคือ หนึ่งเลยเนี่ย ด้วย มันต้องแยกเป็นประเด็นก่อนถ้าเกิดเป็นประเด็นของเรื่องกระแสเนี่ยมันก็ดีที่มันมีกระแสขึ้นมานะครับผมเราไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบอยากให้เราคนในสังคมช่วยกันผลักดันการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าพนักงานอัยการอะไรพวกนี้เราก็ช่วยกันกดดันการทำงานของเขาเพื่อจะได้ คืนความยุติธรรมให้คุณแตงโมส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือวิธีการที่เขาทำเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับมันเป็นวิธีการที่ผิดแล้วมันก็อาจจะกระทบกับชื่อเสียงของคุณแตงโมด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ เรากลับมาอยู่ที่เส้นทางที่มันเป็นทางสายกลางดีกว่านั่นก็คือค้นหาความจริงที่ถูกต้องแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์ใช้เหตุผลในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่างเช่นรอยแผลอะไรต่างๆเนี่ยมันมีวิทยาศาสตร์มีผู้เชี่ยวชาญอยากให้สื่อเนี่ย พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยพยายามให้แสงกับบรรดาผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของบาดแผลเรื่องของการเล่นเรือสปีดโบ๊ทอะไรพวกนี้มากๆนะครับคือเราสังคมจะได้ข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลที่มีความจริงแล้วก็ คนก็จะได้นำไปวิเคราะห์กันต่อได้นะครับ
พี่แตงจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยตามหาความจริงอันนี้ด้วยไหมคะพี่
ผมแค่เป็นกระบอกเสียงมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเราไม่ได้มีหน้าที่ทางกฎหมายอะไรเลยนะครับก็จะเป็นกระบอกเสียงในการตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยแทนเพื่อนๆหรือว่าแฟนๆของคุณแตงโมที่เขาอาจจะ พูดแล้วไม่มีใครได้ยินผมก็จะมาพูดผ่านสื่อให้ ครับผม
จริงๆวันนี้ได้คุยกับทางพี่เบิร์ดบ้างไหมครับ
วันนี้ก็ทักทายกันตามปกติแต่ว่าวันนี้คนเยอะครับผมแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็รู้จักกันหมดก็ต้องทักทายกันไปทักทายกันมาแล้วเราอาจจะไม่ได้มีเวลาคุยเรื่องส่วนตัวมากเพราะว่าเวลาค่อนข้างกระชั้นนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แล้วก็อินเสิร์ต
ขอ insert นะครับขอ insert
นิดนึงค่ะ